เด็กๆเด็กๆเมื่อวานจำได้ไหมว่าเรียนเรื่องอะไรไปกับครูนัทเมื่อวานใครตอบได้ ใครเตรียมได้เตรียมเพิ่มดาวเลย
เจอครับตอบได้ครับ
จอจอตอบว่าอะไรดีครับเมื่อวานเรียนเรื่องอะไร
สารอาหารห้าหมู่ครับ
อาหารห้าหมู่ใช่ไหมครับลูกลียาตอบว่าอะไรนะเมื่อกี้ครูทามเห็นลียาพูดแต่ลืมเปิดไมค์
เรียนอะไร
อาหารมีประโยชน์ค่ะ
อาหารมีประโยชน์ใช่ไหมเมื่อวานเราเรียนเรื่องอาหารห้าหมู่ไปกับครูนัทไหนใครจำว่ามันมีอะไรบ้างหมู่แรกคืออะไร
มีอะไร
หมู มี
โปรอะไร
ปูอัด
ไม่ใช่ลูก
ค่ะ
โปรตีนหมู่แรกเรียกว่าโปรตีน หมู่ที่สองคาร์โบอะไร คาร์โบ
คาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรตเก่งมากครับจอจอหมู่ที่สามอะไร
ไฮเดรต
เกลือ สามเกลือแร
เกลือแร่ครับเกลือแร่่เกลือแร่
หมู่ที่สี่ วิต
คุณครูบอกว่าให้ปิดไมค์
หมู่ที่สี่วิตอะไร วิตา
วิตามิน
วิตามินเก่งมากและหมู่ที่ห้าอะไรเอ่ย ไข ไขอะไรตอบได้ไหมนะ
ไขมัน
ไขมันเก่งมากมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตเกลือแร่วิตามินไขมันใช่เมื่อวานพวกเราเรียนไปแล้วอาหารหลักห้าหมู่เดี๋ยววันนี้ ครูไทม์จะมาสอนเรื่อง
คุณครูคะ หนูกินเกลือแร่ไปเหมือนกัน หนูก็กินผักค่ะ
โอเคเลย
กินเกลือแร่คือกินผักนะทามเข้าใจไหมกินเกลือแร่
เขียนอะไร
เด็กๆกินผักไปใช่ไหมลูก
เขียนไม่ได้ไม่บาทน่ะ
เด็กๆกินผักไปใช่ไหมเก่งมากดีมาก ดีแล้วกินผักจะได้ร่างกายจะได้อะไรแข็งแรง
ของแล้ว
แชร์แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะลูก
ก็
วันนี้ครูไทม์จะมาสอนเด็กๆเรื่อง ประโยชน์และโทษของอาหารพูดตามนะประโยชน์
ประโยชน์
และโทษของอาหาร
และโทษของ
โทษของอาหาร
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประโยชน์และโทษของอาหาร
ไปเรียน
ซึ่งเรื่องนี้นะคะเด็กๆยังอยู่ในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์เหมือนเดิมอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์จากวันจันทร์ที่ผ่านมาถึงวันศุกร์ที่จะถึงนี้เราจะเรียนหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ทุกวันที่เราเรียนจะเกี่ยวกับเรื่องอาหารทั้งหมดเลย โอเคเราไปเริ่มกันเลยเริ่มแรกเราจะมาเริ่มที่ประโยชน์ของอาหารก่อน เรามาดูประโยชน์สิ่งแรกของอาหารนะตั้งใจดูนะเด็กๆถ้าไม่ตั้งใจฟังเดี๋ยวครูไทม์ถามตอนท้ายเดี๋ยวไม่เข้าใจน้องอิงสวัสดีค่ะ
ไม่อยากเอาไปหนูจะ
น้องอิงขยับเข้ามาใกล้ๆครูไทม์นะลูก
ขยับมาใกล้
โอเคแล้วน้องอิงก็ปิดไมค์ให้ครูไทม์ด้วยนะคะ น้องอิง
น้องอิงฟังคุณครู
น้องอิงปิดไมค์ให้ครูไทม์ด้วยนะคะ โอเค วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประโยชน์ของอาหารเรามาดูกันเลย สิ่งแรกประโยชน์ของอาหาร เวลาเรากินอาหารแล้วเราจะได้ประโยชน์สิ่งแรกนั่นก็คือทำให้ร่างกายอะไร นี่จากเด็กแล้ว เริ่มโตเริ่มโตเขาเรียกว่าอะไรร่างกายอะไร เปิดไมค์กอย่าเปิดไมค์ครูไทม์เห็นกอย่าพูด
ร่างกายแข็งแรงค่ะ
เจริญเติบโต
ก่อนแข็งแรงอีก
ร่างกายจะเริ่มเติบโตค่ะ
ร่างกายเจริญเติบโต น้องอิงเก่งมากกอย่าก็ถูกแต่ว่าในภาพนี้มันเป็นร่างกายเจริญเติบโตเห็นไหมว่า ตอนแรกเนี่ย เราเป็นเด็กแบเบาะอยู่เลย ยังเป็นเบบีอยู่เลย และรูปสองก็เริ่มโตขึ้นแล้ว อันนี้น่าจะอยู่อนุบาล รูปสามเข้าประถม นี่มัธยมมหาลัย เริ่มทำงานและสุดท้ายเราก็ไปเป็นผู้สูงอายุ อาหารทำให้ร่างกายเจริญเติบโต แต่ว่าเวลาเรากินอาหารต้องเป็นอาหารที่มีประโยชน์ ถ้าอาหารที่ไม่มีประโยชน์ก็ไม่ส่งเสริมให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตนะครับ ถ้าเรากินขนมอย่างนี้มันทำให้ร่างกายเจริญเติบโตไหมลูก
ไม่ใช่มาก
ไม่ค่ะกอย่าเก่งมาก ขนมไม่ได้ทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโตนะครับ มาดูประโยชน์อย่างที่สองของอาหารนะครับ เด็กๆทำให้ร่างกายแข็งแรงเห็นไหม พอร่างกายแข็งแรงเสร็จเราก็จะสามารถกระโดดโลดเต้น เด็ก ๆ เคยเห็นคนที่ร่างกายไม่แข็งแรงไหมลูก คนที่เขาคุณทำยกตัวอย่างคนที่เขามีแขนลีบขาลีบไม่ค่อยแข็งแรงอย่างเงี้ยเด็กๆเคยเห็นไหมครับ เคยเห็นคนร่างกาย
ไม่ค่ะเคยเห็นครับ
ไม่ จอเคยเห็นใช่ไหมลูก
ไม่เคยเห็นเลยหนูเคยแต่
เคยเห็น โอเค
หนูขารีบที่ตอนที่อนุบาลสองวิ่งเร็วมากเลยครับ
เด็กๆรู้ไหม
ขารีบ
ครับ เด็กๆเคยสังเกตไหมว่าคนที่เขาไม่ร่างกายไม่แข็งแรงเขาสามารถกระโดดโลดเต้นได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะว่าร่างกายเขาไม่แข็งแรงเนี่ย การทรงตัวเขามันจะน้อยมาก เขาจะเสียศูนย์การทรงตัว เขาจะไม่สามารถทรงตัวได้เหมือนเด็กๆครูท่าเห็นเด็กๆกระโดดโลดเต้นได้สบายเลย
คุณ
เพราะว่า เด็กๆเนี่ยร่างกายแข็งแรงมีขามีหน้า
ครูคะ แล้วคนที่ขาเลียนเขาว่ายน้ำได้ไหมอ่ะ
เขาอาจจะว่ายได้เขาอาจจะว่ายไม่ได้เลย เพราะว่าขาเขาเนี่ยไม่มีแรงลูกเขาก็จะไม่มีแรงในการใช้ขาในการตีน้ำเห็นไหมถ้าเรากินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ร่างกายเราจะไม่แข็งแรง และเราจะเสียสมรรถภาพในด้านต่างๆไป ร่างกายแขนขาอ่อนแรงอย่างเงี้ย
เดี๋ยว ขอแทรกนิดนึงจริงๆคนที่ไม่มีขาเนี่ยเขาก็ว่ายน้ำได้นะลูกคือเขาใช้ตรงส่วนแขนแต่เขาว่ายได้ไม่เก่งเหมือนกับคนที่มีร่างกายครบสมบูรณ์นะคะ
ได้
เข้าใจไหมคะลูกเหมือนคนที่ สามารถเดินได้สามารถขยับที่ได้โดยใช้อวัยวะส่วนอื่นเหมือนคนที่ไม่มีขาเห็นไหมที่เราเคยดูข่าวเขาใช้ก้นขยับได้ทำให้เขาเคลื่อนที่ได้แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้เร็วเหมือนคนมีขา เหมือนกันกับคนที่มีแขนและไม่มีแขนนะคะ เอาต่อเลยค่ะทาม
ต่อนะลูกต่อมา ประโยชน์ของอาหารอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะลูกประโยชน์ของอาหารตั้งใจฟังนะให้พลังงานแก่ร่างกายให้พลังงานยังไงพอเด็กๆกินอาหารที่มีประโยชน์เข้าไปเด็กๆก็เห็นไหมคนเนี้ยเด็กคนเนี้ยตรงที่ครูทามชี้เนี่ยเป็นเด็กครูทามยกตัวอย่างมาเป็นเด็กที่กินอาหารที่มีประโยชน์กินอาหารได้ครบ5หมู่เห็นไหมว่ามันให้นอกจากมันให้พลังงานแล้วมันยังจะส่งพลังงานไปยังอะไรเราตรงนี้เรียกว่าอะไร
สมอง
สมองของเราให้สมองเราเนี่ยปลอดโปร่งใช่ไหมลูกแล้วเราก็สามารถที่จะคิดอะไรได้คิดออกได้แบบเร็วแบบรวดเร็วกินอาหารเช้าก็เป็นสิ่งสำคัญพอเด็กๆกินอาหารเช้ามาหรือว่ามาทานอาหารเช้าที่โรงเรียน เวลาที่เด็กๆเรียนก็จะทำให้เด็กๆสมองปลอดโปร่งสามารถเรียนได้แบบคล่องแคล่วเลยเวลาครูถามอะไรเด็กก็สามารถตอบได้จำได้อย่างรวดเร็ว ต่อมาภาพนี้ให้พลังงานแก่ร่างกายและเด็กๆก็จะสามารถมีกำลังมีแรง ภาพนี้คือเด็กๆมีแรงมีกำลังในการออกมาทำกิจกรรมกับเพื่อนๆเห็นไหมว่าเด็กๆแต่ละคนเนี่ยกำลังทำกิจกรรมกันอย่างสนุกเลยไหนใครกินอาหารตอนเช้ามาโรงเรียนบ้างตอนที่มาโรงเรียนใครทานอาหารเช้ามาบ้าง
หนูไม่ได้ หนูไม่ได้ทำอาหารหนูไม่ได้กินอาหารเช้า
แล้วลียามาทานที่โรงเรียนไหมลูก
หนูก็ไม่ได้กินค่ะ
หนูก็ไม่ได้กินแต่ว่าเวลาเรามาโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนเราจะมีอาหารเช้าให้ทานใช่ไหมที่เราต้องให้เด็กๆทานอาหารเช้าเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าจะทำให้เด็กๆมีพลังงานมีแรงในการเรียนในการทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆเนี่ยเหมือนภาพนี้เลยอาหารเช้าช่วย
ชอบถึงเที่ยงงานจังเหรอ
ให้เด็กๆมีแรง ต่อมาอันนี้สำคัญมากเด็กๆต้องตั้งใจฟังนะอาหารเนี่ยอาหารที่มีประโยชน์ของอาหารเนี่ยช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับเด็กๆเด็กๆรู้จักภูมิต้านทานไหมเอ่ย
มาฟัง
ครับ
พอรู้จักอยู่ครับ
รู้ว่าอะไรคะน้องกอย่าภูมิต้านทานเป็นแบบไหนรู้ไหม
แข็ง
เดี๋ยวครูไทม์อธิบายให้ฟัง ภูมิต้านทานเนี่ยมันจะอยู่ข้างใน มันจะเป็นสุขเกี่ยวกับสุขภาพของเรา เด็กๆกินอาหารที่มีประโยชน์ปุ๊บ เชื้อโรคต่างๆเนี่ยก็จะไม่สามารถมาทำร้ายเด็กๆได้ ถ้าเด็กๆไม่กินผักเนี่ยจะเกิดอาการยังไง
อาการท้องอืด ไม่แข็งแรงค่ะ
เป็นประโยชน์มาก ท้องอืดเห็นไหมว่า ถ้าเด็กๆไม่กินผักเนี่ย มันจะไม่มีภูมิต้านทานใด ๆ เลย เด็กๆกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์กินแต่ขนมเนี่ยเด็กๆจะไร้ภูมิต้านทานเลย ไม่มีภูมิต้านทานโรค ถ้าคนที่กินอาหารที่มีประโยชน์ กินผักกินครบ5หมู่อย่างเงี้ย ภูมิต้านทานในร่างกายของเด็กๆก็จะเยอะมาก เยอะกว่าคนอื่นๆ เดี๋ยวครูไทม์ได้ข่าวมาด้วยว่าแบบคนที่เขายังไม่ได้ฉีดวัคซีนโควิดเนี่ย แต่เขาเป็นคนที่รับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็กินผักเนี่ย เขาไปตรวจภูมิในร่างกายเขาภูมิเขาจะมีภูมิสูงมากในการต้านทานโรคแต่ครูไทม์ไม่แน่ใจนะว่าจะสามารถต้านโควิดได้ไหมแต่ว่าภูมิต้านทานโรคเขาสูงกว่าคนอื่นๆ ต่อมาเรามาดูโทษของอาหารกันบ้าง อาหารให้นอกจากให้ประโยชน์แล้ว ถ้าเรารับประทาน แบบรับประทานไปงั้นๆไม่คิดอะไร กินอะไรก็กินขนมก็กิน น้ำหวานก็กินทุกวัน มันก็มีโทษเหมือนกันสำหรับอาหาร เดี๋ยวเรามาดูโทษของอาหารกันเลย มาดูนะ มาดูโทษของอาหารเดี๋ยวครูไทม์ซูมไปแต่ละที่เด็กๆดูนะ ตั้งใจดู โทษของอาหาร ถ้าเด็กๆกินอาหารที่มีรสชาติเค็มจัดเลย ใครชอบกินเค็มบ้างยกมือไหน มีใครชอบกินเค็มไหม ขอดูมือหน่อย อ๋อลียาชอบกินเค็มเหรอคะ ลียาคนเดียวเลยลียามาตั้งใจฟัง คนที่ชอบกิน
มีนาด้วย
หนูด้วยค่ะคุณครู
มีนาด้วยค่ะ
มีนาด้วย มีมีนากับลียามาดูโทษของคนที่ชอบกินเค็มบ้างว่ามันเป็นยังไง
ระบายสี
อาหารที่มีรสเค็มจัดเนี่ย
ของพี่
ฟังนะลูก
ไม่ได้อันนั้นของพี่
ฟังนะ อาหารที่มีโรคไอเค็มจัดนี่เสี่ยงมากโรคไต
จะระบายไปนี้
เสี่ยงมากต่อโรคไตทำให้เด็กเนี่ย เกิดอาการเกี่ยวกับโรคไตแล้วก็กระเพาะอาหารด้วย
ไม่ ตอนระบายหนังสือหนู
ตอนนี้ใครพูดนะ เสียงใครเสียงดังเลย รบกวนเพื่อนๆเลยปิดไมค์ได้ลูก
ปิดไมค์ก่อนลูกปิดไมค์ก่อน
มีตังปิดไมค์ด้วยครับ ดีดีดีมาก อาหารรสเค็มจัดเนี่ย จะทำให้เด็กๆรู้จักโรคความดันไหม โรคความดันในส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุ แต่ถ้าเด็กๆกินเค็มจัดตั้งแต่เด็กๆเนี่ย เด็กๆก็จะเสี่ยงต่อการเกิดโรคความดันโลหิตนะลูก ความดันเกี่ยวกับเลือดต่อมาไปดู อาหารที่มีรสหวานจัด หวานจัดนี่ชัดมากเลย ใครชอบกินของหวานบ้าง อาหารหวานๆปรุงก๋วยเตี๋ยวหวานๆยกมือขึ้น ใครชอบกินหวานๆของหวานก๋วยเตี๋ยวหวานๆน้องที น้องทีชอบกินหวานๆไหนใครอีก
แล้วทำไมตัวเล็ก พี่
อ๋ออิงอิงน้องอิงก็ชอบกินของหวานหวานๆใช่ไหมลูก มีใครอีก
แม่พี่จี ได้
กอหญ้าด้วยกอหญ้าชอบกินหวานหวานของหวานนี่นะลูกทำให้เด็กๆเนี่ยเกิดภาวะอ้วนได้ง่าย เนี่ยคนกินของหวานจะเกิดภาวะอ้วนได้ง่ายและที่สำคัญสำหรับเด็กๆเลยตอนนี้ใครที่ชอบกินของหวานจะทำให้เด็กๆ เกิดอาการฟันผุได้ง่าย
เรียกว่าตรงนั้น
เนี่ยจอจอก็เหมือนกันจอจอต้องลดนะลูกลดอาหารที่มีรสชาติหวานจัด
ครับ ครับเดี๋ยวก่อนครับ
จอจอ ครับ
จะเจอรถอยู่ครับ
ลดโอเคจอจอต้องลดของหวานทานหวานได้แต่ว่าลดให้มันหวานน้อยลงให้มันเหลือหวานน้อยนะลูกจะทำให้การเสี่ยงต่อการเป็นภาวะอ้วนนี่น้อยลงแล้วก็ฟันผุเนี่ยหายไปถ้าเด็กๆกินหวานมากๆเนี่ยจะทำให้เด็กๆมีอาการฟันผุได้ง่ายกว่าคนอื่นๆต่อมา ขนมขบเคี้ยวโทษของขนมขบเคี้ยวนี่ชัดมากเลย ขนมขบเคี้ยวอย่างแรกเลยโรคอ้วนแน่ๆเพราะมันเป็นของหวานมันจะทำให้เด็กๆเกิดโรคอ้วน แล้วก็ความดันที่ครูรามพูดไปใครที่ชอบกินของหวานลูกอมเนี่ยสะสมตั้งแต่เด็กๆเลยเมื่อโตขึ้นเมื่อเป็นผู้ใหญ่เนี่ยจะทำให้เด็กๆเสี่ยงต่อการเป็นโรคความดันโลหิตสูง
อย่างนี้
และขนมบางอย่างนะลูกยังทำให้เกิด โรคเรื้อรังต่างๆมากมายเลยมันในขนมมันไม่ได้มีประโยชน์เลยลูกอย่างเช่นลูกอมอย่างเงี้ยแต่มันก็มีลูกอมบางชนิดนะที่มีประโยชน์ต่อฟันเราเลือกดีๆก่อนที่จะกิน โอเคไหมครับโอเคไหม โอเคนะเลือกให้เป็นนะเวลาเลือกกินขนมขบเคี้ยวมันมีอันที่มีประโยชน์ และอันที่มีโทษแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีโทษมากกว่า ต่อมาคืออาหารที่มีไขมันสูง ครูทำยกตัวอย่างอาหารฟาสต์ฟู้ด
ที่สาม
แฮมเบอร์เกอร์ไก่ทอด
ครูคะคุณครูค้าง คุณครูค้างคะคุณครูค้าง
คุณครูคะสัญญาณเน็ตครูไทม์ไม่ดีครับ
คุณครูค้าง
โอ้เดี๋ยวครูทำเชื่อมแป๊บนึงนะลูก
สัญญาณเน็ตครูไทม์เดี๋ยวหลุดหลุดหายหายครับ
ตอนนี้เด็กๆได้ยินครูไทม์ดีไหมลูกได้ยินชัดไหม
ได้ยินชัดนะครับ
โอเคมาดูต่ออาหารที่มีไขมันสูงนะเด็กๆเมื่อเด็กๆกินเนี่ยตอนเด็กมันจะยังไม่ส่งผลอะไรมากมายแต่เมื่อโตขึ้นเนี่ย เมื่อกินสะสมอาหารที่มีไขมันสูงเข้าไปเรื่อยๆพวกอาหารฟาสต์ฟู้ดแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่าอย่างเงี้ยเมื่อเด็กๆโตขึ้นมันจะส่งผล
ฟาสต์ฟู้ดคืออะไร
ให้เด็ก เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตรู้จักไหมลูกขอแขนขาเนี่ยจะไม่มีแรง ต้องระมัดระวังนะอาหารพวกเนี้ย กินได้ให้ท้องนี่อิ่มแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าส่งผลในอนาคตของเด็กๆแน่นอนแล้วก็เลือดเด็กเนี่ย เกิดให้หลอดเลือดอุดตันเลือดไม่สามารถไปเลี้ยงส่วนต่างๆในร่างกายของเด็กๆได้ ในส่วนต่างๆในร่างกายของเด็กๆมีเลือดทุกส่วนเลยมีเส้นเลือดเต็มไปหมดถ้าเด็กๆกินอาหารที่มีไขมันสูงปุ๊บมันจะไปอุดตันเส้นเลือดของเราทำให้เลือดแดงนี่ไม่สามารถไปหล่อเลี้ยงร่างกายของเด็กๆได้นะครับ ต่อมาอาหารที่ไม่สะอาด มีการปนเปื้อน แน่นอนเลยอาหารไม่สะอาดปุ๊บเกิดเกี่ยวกับท้องไส้ของเด็กๆแน่นอน อาหารเป็นพิษเกิดอาการเจ็บป่วยง่ายแน่นอน เวลากินอาหารต้อง ทำที่ครูไทม์สอนไปให้กินอาหารอะไรปรุงสดใหม่ใช่ไหมลูก
ใช่
ร้อนๆใช่ เมื่ออาทิตย์ที่ครูไทม์สอนโควิดไปจำได้ เดี๋ยวเรามาดู ต่อไปนะครับ ต่อมา โทษของอาหารอีกหนึ่งอย่างก็คือการกินอาหารเยอะเกินไป กินอาหารเยอะส่งผลอะไรเอ่ยครูไทม์ถามดีกว่า ถามใครดีถามน้ำฝนเดี๋ยว
อ้ วนอ้วน
น้ำฝน
อ้วนค่ะ
ถามน้องน้ำฝนน้ำฝนถ้ากินเยอะเกินไปทำให้เกิดอะไรคะ
ทำให้อ้วนค่ะ
อ้วนถูกต้องอาริยายกมือเมื่อกี้นอกจากอ้วนแล้วทำให้เกิดอะไรอีกลูกกินอาหารเยอะเกินไป
เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาต
ถ้ามันมีไขมันเยอะใช่ไหมลูกมันจะทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตมาฟังก่อน ตั้งใจฟังนะ การกินอาหารเยอะเกินไปเนี่ยจะส่งผลให้โรคอ้วนตามมา พอกินเยอะปุ๊บ
กระดาษเปล่า
เรายับยั้งการกินอาหารไม่ได้แล้วเราก็จะเป็นโรคอ้วนพอโรคอ้วนตามมาแล้วสิ่งที่จะตามมาติดกับโรคอ้วนเลยก็คือโรคหัวใจ เพราะฉะนั้นการกินอาหารเด็กๆต้องควบคุมอาหารให้อยู่ในความพอดีไม่กินน้อยเกินไปหรือไม่กินเยอะเกินไป กินแค่พออิ่มพอรู้สึกหนังท้องเริ่มตึงๆละพอไม่ต้องยัดยัดยัดเข้าไปให้มันแบบ ให้มันจะรู้สึกว่าจะอ้วกนะลูกกินแค่พอดีถ้ารู้สึกอิ่มให้เด็กๆพอ โอเคต่อมา อาหารสุกๆดิบๆนี่เห็นไหมอันนี้คือกุ้งเต้น
ด้วย
เขาเรียกว่ากุ้งเต้น อันนี้เรียกว่าอะไรมีใครรู้จักไหมครับ
เต้น
ฝั่งนี้คืออะไร
ที่อยู่เขาไปจับ
ฝั่งนี้คือลาบดิบหรือว่าก้อย กุ้งเต้นคืออะไรเมื่อกี้กอย่าถามครูใช่ไหมครับ
เต้นที่
กุ้งเต้นคือการเอากุ้งฟังนะการเอากุ้งสดๆจากน้ำตักขึ้นมาเลยทำความสะอาดนิดหน่อยพอสะอาด เอามาใส่ ชามหรือว่าโบที่เราจะผสมใส่พริกใส่มะนาวแล้วก็คนๆแล้วกินเลยไม่ปรุงสุก กุ้งเต้นคืออาหารที่ไม่ผ่านไฟไม่ผ่านความร้อนไม่ผ่านการปรุงสุก
ทำ
อาหารสุกๆดิบๆส่งผลหนักเลยกับเด็กๆก็คือทำให้เกิดอาหารเป็นพิษ
กุ้งเต้น
อาการของอาหารเป็นพิษมีอะไรบ้างมีใครรู้บ้างครับ
ปวดท้องครับ
ปวดท้อง
หัว
อ่า
เก่งมากครับจอจอ
กินเยอะไหมตอบสิเป็นไงบ้าง
แล้ว
มีนอกจากปวดท้องแล้วมีอะไรอีกลูก
เอาตอบครูสิ ครูถามว่าเป็นไงบ้าง
เปิดไมค์แล้ว
เอาอิงก็ตอบครูสิลูก
ท้องเสียนอกจากปวดท้องแล้วยังส่งผลให้เด็กๆท้องเสียด้วย
เออ
แล้วมีอะไร
เนี่ยเพื่อนหนูยังตอบ
ครูเขา
อันนี้เป็นอะไร
ครู
เป็น
อาหาร
บอกให้
ไข้
เป็น
ถามเนี่ยครู
ครับ
เป็นไข้เก่งมาก
ถามเนี่ยนะครูถามเป็นอะไร
ใครเปิดไมค์นะเดี๋ยวแม่เข้ามา
ดูครูสิ
ปวดท้องค่ะ
ปวดท้องค่ะเป็นไข้และเด็กๆก็จะอ้วกคลื่นไส้อาเจียนแล้วก็ไม่สบายตัวนี่คืออาการของอาหารเป็นพิษเนื่องมาจากกินอาหารสุกสุกดิบดิบ
อาหารไม่สุก อ่าเห็นไหมสุกดิบดิบ
นี่เห็นไหมนอกจากนั้นแล้ว
ส่วนเราจะกินแล้วต้องย่างก่อน
มันต้องสุกก่อนเด็กๆดูภาพนี้ครูทามชี้เห็นลูกศรไหมลูก อันนี้คือ พยาธิ
พยาธิเห็นไหม
เด็กๆรู้จัก
พยาธิ
ญาติตัว
พยาธิไหมครับ
พยาธิอะไรตอบครู
พยา
พยาธิใช่ไหม
ธิตัวตื่นค่ะ
พยาธิตัวตืดลูกถ้าเด็กๆกินอาหารที่ฟังนะอาหารที่สุกๆดิบๆอย่างเงี้ยในตัวของกุ้งในเนื้อหมูเนื้อวัวอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าในนั้นอ่ะมันมีพยาธิหรือเปล่าเพราะฉะนั้นการนำอาหารไปผ่านความร้อนผ่านการปรุงสุกเรียบร้อยมันจะเป็นกระบวนการที่สามารถฆ่าพยาธิได้ถ้าเด็กๆกินสุกกินดิบๆปุ๊บเนี่ย
ฟัง
พยาธิจะเข้าไปในลำไส้ของเด็กๆเลยไปอยู่ในกระเพาะไปอยู่ในอาศัยในลำไส้ของเด็กๆ เพราะฉะนั้นเราต้องหลีกเลี่ยงการกินอาหารสุกๆดิบๆนะลูกเข้าใจไหมครับ
อืมใช่
เข้าใจหนูชอบกินไข่กุ้ง
อ่า
ไข่กุ้ง ไข่กุ้งมันสุกหรือเปล่ามันไม่สุกเพราะฉะนั้นมันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับน้องอิงอิง หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงหรือว่าหยุดกินไปเลยไม่ต้องกินดีกว่าครูถามว่ามันจะปลอดภัยกับ
อืม กินได้ไหม
ลำไส้ของน้องอิงมากกว่า
คือกินได้ไหมครูถาม ได้ไหมอ่ะตอบครูสิ
ตอนแรกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่พอผ่านมาก็ชอบ
แสดงว่าชอบกินซูชิ
เราชอบแต่ว่า หนูน้องอิงชอบแต่ว่าครูทามอธิบายให้ฟังแล้วว่าการกินอาหารสุกๆดิบๆเนี่ยมีโทษอย่างมากเลยต่อไปน้องอิงจะกินไหมคะ
ใช่ไหมลูก
ใช่น้องอิงต้องหยุดกินเพราะมันมีโทษแก่ร่างกายของน้องอิงอิงเองต่อมานะ
กินค่ะ
ต่อมาอาหารที่ไม่สะอาด
หนูชอบกินเนื้อปูมากกว่ากุ้ง
เฮ้ย
เด็กๆมาดูอาหารที่ไม่สะอาดเห็นไหมว่ามีอะไร
ตอม
มีอะไรนะ
แมลงวันตอมครับแมลงวันตอม
มันตอมใช่ไหมลูก มันมาตอมเนี่ย
ตัว
ตัวแมงวันเนี่ยแมลงวันเนี่ย
ตัวอะไรตอมอยู่
มันไปอะไรมันไปเหยียบอะไรก็ไม่รู้
แมลงวัน
หัว
เหยียบอะไรเกาะเต็มไปหมดแล้วมันก็เอามาเหยียบที่อาหารของเรา
ที่
มันเอามาเกาะที่อาหารของเราทำให้สิ่งสกปรกเนี่ยมาเกาะตามอาหารของเรา
เรียกอะไรหัวเขียว
สิ่งแรกเลยกินอาหารไม่สะอาดทำให้เด็กๆอะไรเนี่ยเห็นตรงนี้ไหมลูก
หัวเรียกแมลงวันหัวเขียว
ไอ้ตอ
อ่าให้เด็ก
ไม่อุจจาระ
ให้เด็กๆเป็นอะไรแต่ละ
อุจจาระท้องเสียใช่
ตัวอะไร
ทำให้เด็กต้องเสีย
ไหมลูก ทำให้เด็กๆท้องเสียได้ง่ายถ้ากินอาหารที่ไม่สะอาดทำให้เด็กๆท้องเสีย
อืมตอบครูดิ
และยังส่งผลเหมือนอันเมื่อกี้เลยอาหารไม่สะอาดเหมือนสุกๆดิบๆเลยคืออาหารเป็นพิษ มีการปวดท้องท้องเสียมีไข้คลื่นไส้อาเจียนแล้วก็ไม่สบายตัว
อืม
หมดแล้วเดี๋ยวครูทามขอทวนก่อน ขอทวนประโยชน์ของอาหารก่อนดีกว่าเดี๋ยวใครตอบได้เพิ่มดาวนะ
ครูจะให้ดาวแล้วครูทำใช้ดาวแล้วฟังดี
สิ่งแรกประโยชน์ของอาหาร
คุณครูคะ
ค่ะ
หนูกินผักแล้วเนี่ย
เก่งมากครับลียาน้องลียาเก่งมากกินผักดีมากทำให้ร่างกายแข็งแรงมาดูก่อนมาทบทวนก่อน
ๆกินผักยัง
สิ่งแรกนะครับเด็กๆกินอาหารประโยชน์ของอาหารประโยชน์ของอาหารอันแรกคืออะไรทำให้ร่างกายอะไร
ทำร่างกายมัน
แข็งแร ง
เจริญเติบโตเก่งมากเก่งมากเดี๋ยวเพิ่มดาวให้ทุกคนเลยวันนี้
ตอบดังๆเลย
ต่อมาทำให้ร่างกายอะไรสามารถกระโดดได้ วิ่งได้
ไก่ขึ้น
แข็งแรง
แข็งแรงเก่งมาก
แข็งแรงแข็งแรง
ต่อมา มันให้อะไรแก่ร่างกาย ให้พลัง
ให้อะไร
ให้สมอง
ให้พลังงาน ครูทำได้ยินเมื่อกี้ใครพูดนะให้พลังงานใช่ไหมลูกพอเรากินเข้าไปแล้วมันให้พลังงาน
พลังงาน
โอเคมันให้พลังงานแก่สมองให้พลังงานแก่ร่างกายของเราต่อมา
ขอช่วยวันช้า
อีกหนึ่งอย่างสำคัญเลยประโยชน์ของอาหารคือ
ฟังครูอะไรชีวิต ครูกำลังสรุปอยู่
เสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับเด็กๆใช่ไหมลูกให้เด็กๆเนี่ยมีภูมิต้านทานโรค
ใช่แล้วค่ะ
เก่งมากต่อมา มาดูโทษของอาหารอันนี้ครูทำข้ามเลยอันนี้ยากไปนิดนึงมาดูโทษกินเยอะเกินไปส่งผลอะไรลูก
ทำให้อ้วน
ทำให้อ้วน
โรค
แล้วก็ส่งผลให้เกิดโรคอะไรอยู่ตรงนี้โรคอะไรอยู่ตรงนี้
ปวดท้องโรคหัวใจ
โรคหัวใจ
โรคไต
เมื่อกี้ได้ยินคนบอกด้วยว่าปวดท้องเห็นไหมลูกมันก็มีส่วนกินเยอะก็ทำให้ปวดท้องเหมือนกัน
โรคไต
มาดูอีกอาหารสุกๆดิบๆอาหารสุกดิบทำให้เด็กเป็นอะไร อาหารเป็นอะไร
เป็นพิษ
อาหารเป็นพิษเก่งมากครับน้องทีกินอาหารสุกดิบทำให้อาหารทำให้มันเกิดอาหารเป็นพิษ
อาหารเป็นพิษเก่งมาก
แล้วก็ส่งผลให้มีอะไรในร่างกายเราเนี่ยตัวอะไร
พยาธิครับพยาธิ
พยาธิเก่งมากลูก
พยาธิ
เก่งทุกคนเลยวันนี้ครูทำดีใจมากเด็กๆตั้งใจตอบกันทุกคนต่อมา
ขอเสริมนิดนึง
ครับคุณนัท
เดี๋ยวขอเสริมนิดนึง อาหารสุกดิบนะลูกมันจะทำให้เป็นพยาธิใบไม้ตับนะแต่ถ้าอาหารที่มันปนเปื้อน
เรียน
สกปรกอ่ะมันจะเป็นพยาธิตัวตืดนะลูกนะจะมีสองอย่างเลย
พอมี
ต่อเลยค่ะ
บอก
ต่อมาอาหารสุกๆดิบๆไปแล้วเราไปอาหารที่ไม่สะอาดเมื่อกี้ครูนัทบอกไปแล้ว
เรียน
ว่ากินอาหารไม่สะอาดทำให้เป็นพยาธิตัวตืดนะลูกและที่สำคัญเกิดผลเร็วมากเลยอาหารไม่สะอาดทำให้เด็กเป็นอะไร
ท้องเลย
เด็กๆ ท้องเสีย
ใช่ไหมท้องเสียเก่งมากครับ เก่งมากมีนาครับเก่งมาก พี่นาน้องมีตังลูกตั้งใจฟังครูไทม์หน่อยครับ ปิดไมค์ไปเลย แล้วก็อาหารไม่สะอาดยังทำให้เกิดอาหารเป็นอะไรอีก เหมือนเมื่อกี้เลย
ปวดท้อง
ทำให้อาหารเป็นพิษใช่ไหมลูก มีอาการปวดท้อง ท้องเสีย มีไข้ คลื่นไส้อาเจียน แล้วก็ไม่สบายตัว วันนี้เด็กๆเก่งมากเลยช่วยกันตอบทุกคน เดี๋ยวเพิ่มดาวให้คนละ2ดาวปรบมือดีใจปรบมือ
ตบมือดิตบมือดิเพื่อนนี้ตบมือดิ
เดี๋ยว ส่งงานรอบนี้ครูทามจะปั๊มดาวให้กับเด็กๆที่เข้าเรียนวันนี้ทั้งหมด7คน8คน เดี๋ยวครูทามจะเพิ่มดาวให้มุมบน2ดาว เป็นคะแนนเข้าเรียน มาดูงานเราดีกว่า
ค่ะ
มาดูงานนะคะ คนเก่ง งานเอาวันนี้ฟังแล้วก็อ่านตามครูทามนะครับ เรา
ค่ะ
ฟังนะลูก เราควรรับประทาน
ตาม
เปิดไมค์แล้วอ่านตามครูทาม เราควรรับประทาน
ควรรับประทาน
อาหารวันละกี่มื้อ
อาหาร
ดูไหน
ให้เด็ก
ไหนแบบไหน
อ่านตามครูทามนะลูกดูสังเกตดูที่ลูกศรที่ครูทามชี้นะครับ อาหารเช้า
อาหารเช้า
นี่ให้เด็กๆระบายสีนะครับลูก ให้เด็กระบายสีเห็นไหมว่าตอนนี้เป็นอาหารเช้า
ไหนไหน
เข็มนาฬิกาชี้ไปที่7 นาฬิกาหรือว่า7 โมงเชา
อาหาร้เช้า
ต่อมาอ่านตาม
เล่น
นะ
ค่ะคุณครู
อะไรคะน้องเดีย
อยู่เล่มไหนลูก
จะไปหาเล่นค่ะ
เล่มตัวเด็กครับลูก
อ้าวเมื่อกี้ครูให้เล่มไหนอ่ะ
เล่มตัวเด็กหน้าที่18
58
ถ้ายังหาไม่เจอดูตามหน้าจอครูไทม์ก่อนนะครับ ดูนี่ก่อน ต่อมาคำต่อมาอ่านตามนะ อาหารกลางวัน
อาหารกลางวัน
นี่เด็กกินอาหารกลางวัน เข็มนาฬิกาชี้ที่เวลาเที่ยงเลย
เล่มไหนเล่มนี้เหรอ
12 นาฬิกา
เฮ้ย
คุณครูคะ
ต่อมา ค่ะ
ไหนอ่ะ
อันนี้
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับน้องมีนาใช่ลูกใช่ อันสุดท้ายแล้ว ตั้งใจอ่านตามนะ อาหารเย็น
อาหาร
อาหารเย็นเป็นเวลาเย็นแล้วตอนนี้6 โมงเย็นเขารับประทานอาหารเย็นตอน
ยังศัพท์ภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
6 โมงเย็น มาดูเด็กๆตั้งใจฟังไม่งั้นจะไม่เข้าใจ
ทำไม
ตั้งใจฟังก่อนอย่าเพิ่งสนใจอย่างอื่น อย่าเพิ่งสนใจการบ้านให้สนใจหน้าจอที่ครูทามสอนก่อน
เรียนสิ่งแวดล้อมเปล่า
ให้เด็กๆเขียนเครื่องหมายถูกต้องในช่องสี่เหลี่ยมของภาพที่ควรปฏิบัติ
ไม่มีหนังสือยังไม่มีเล่มเนี้ย
มาดูว่าภาพไหนควรปฏิบัติมาดูภาพตัวนี้ก่อน เด็กดูนะ ดูภาพเด็กผู้หญิงนี้ก่อน เด็กผู้หญิงเนี่ยนั่งรออาหาร ภาพอ่านตามครูไทม์เขียนว่ากินจนหมด
กินจนหมด
กินจนหมดอีกภาพด้านซ้ายมือ เด็กผู้ชายคนเนี้ย กินอาหารเหลือเลยเนี่ย มัวแต่จะคิดถึงของเล่น มัวแต่จะคิดถึงขนม ภาพนี้ก็คือ กินทิ้งกินขว้าง
กินทิ้ง ขว้าง
เด็กๆเด็กๆว่าเด็กฝั่งนี้ผู้ชายหรือเด็กผู้หญิงที่เป็นข้อควรปฏิบัติตามฝั่งไหนทำถูกต้องทำดีควรปฏิบัติตาม
คนผู้หญิงค่ะ
คนผู้หญิง เพราะฉะนั้นให้เด็กติ๊กเครื่องหมายถูกต้องใน
ผู้หญิง
สี่เหลี่ยมฝั่งผู้หญิงแบบนี้
เล่มนี้
ให้เด็กติ๊กฝั่งนี้นะลูก วันนี้ครูทำให้เด็กไประบายสีอาหารเช้า อาหารกลางวัน อาหารเย็น แล้วก็
เห็นมีเขียน
ติ๊กเครื่องหมายที่ควรปฏิบัติลงในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ โอเค เดี๋ยวครูทำให้เด็กๆไปทำการบ้าน
ตั้งตรงนู้น
ให้เด็กๆไปทำการบ้าน แล้วก็ส่งครูไทม์มาในไลน์เหมือนเดิมนะครับ ได้ยินไหม
ค่ะ
โอเค เก่งมาก ให้เด็กๆเด็กๆตั้งใจทำนะลูกนะ
ได้ยิน
วันนี้ตั้งใจเรียนเก่งมากทุกคนเลย เดี๋ยวเพิ่มดาวให้คนละ2ดาวตรงมุมนะ เดี๋ยวรอดูเลย นะครับ ตั้งใจทำการบ้านนะครับ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะทุกคนเลย
สวัสดีค่ะ
ต้องยังไงได้